มีคนส่งเข้ามาเยอะมากว่าแบบเลือกพนักงานมาแล้วไม่ตรงปก ถ้าเราแบบ train แล้วทำยังไงมันก็ไม่ work ขึ้นอ่ะ เราสามารถทำยังไงได้บ้าง
Train แล้ว train อีก train มา 3 ปีแล้วก็ไม่ work คนนี้ไม่ work สุดแม่งคือหัวหน้าแหละพนักงานเข้ามาแล้วทำงานไม่ได้อย่างที่คิดคุณผิดคุณเลือกเขาเข้ามาแหมตอนไล่ออกนี่เครียดตายเลยแต่ตอนเลือกคนนี่ง่ายมากเลย
อืม
ไม่ได้คุณอยากได้คนเก่งคุณต้องให้เวลากับการเลือกคนหลายๆครั้งเราชอบหาเทคนิคเทคนิคมันยิ่งทำให้คุณไม่เป็นมนุษย์นะคุณ work กับมนุษย์อยู่อันนี้อาจจะดูธรรมะนิดนึงนะคือเป็นหัวหน้าเนี่ยคือคุณต้องมีสิ่งหนึ่งคือ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ FirstEight นะครับรายการที่เราจะมาตอบปัญหาคนทำงานซึ่งก็จะมีอยู่หลายรูปแบบด้วยกันนะครับก็เพื่อให้รายการสมจริงมากขึ้นก็มีอยู่กับน้องพีวันนี้
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อยากมาชวนคุยอีกเรื่องหนึ่งค่ะ พี่ต้องเป็นเรื่องที่ปวดหัวสำหรับหัวหน้า HR หรือแม้กระทั่งเจ้าของธุรกิจเลยที่เขาส่งกันเข้ามา คือเรื่องการเลือกคนและการ manage คนค่ะ ก็มีคำถามที่ส่งเข้ามาว่าเฮ้ยคนดีเราจะสร้างคนแบบนี้อีกยังไง คนที่ทำงานแย่เราทำยังไงกับเขาได้บ้างนะคะ ก็มีเลือกคำถามของทางบ้านส่งกันเข้ามาคำถามแรกค่ะที่ส่งเข้ามาคุณเมย์ค่ะ คุณเมย์เขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าของกิจการขนาดกลาง เขาถามเข้ามาว่าถ้าเราเจอคนที่ไม่ใช่หลังจากที่ให้เข้ามาร่วมในองค์กรแล้ว มีวิธีการยังไงบ้างคะ เพิ่งรู้สึกว่าเขาไม่ตอบโจทย์ตอนที่เขาผ่านโปรแล้ว ไม่ sync กับทีม ไม่ deliver งานตามที่ expect ไว้ แต่ไม่ได้อยากไล่ออกนะคะ แต่ขอคำปรึกษาหน่อยว่าทำยังไงได้บ้าง
ครับอันนี้อยู่ใน area ของการบริหารคนที่เรียกว่าให้ feedback
ให้ feedback
ใช่ให้เป็นหรือเปล่าอย่างแรกก็ต้องให้เขารู้ตัวคำถามเนาะแรกคือเขารู้ตัวไหมเขารู้ไหมว่า success หน้าตาเป็นไง
ค่ะ
เขารู้ไหมว่าตอนนี้เขาไม่มีพูดนี่เหมือนง่ายนะแต่หัวหน้าส่วนใหญ่ตรงนี้ไม่พูดไม่กล้าพูดแล้วก็จะไปแนะนำพูดนู่นพูดนี่จริงๆแล้วอย่างแรกคือการให้ feedback
ค่ะ
ที่ถูกต้องแล้วกันไม่ได้ไปว่าเขาอ่ะคือ
ค่ะ
feedback ที่ดีก็คือ specific ว่าเฮ้ยเหตุการณ์อะไรแล้วสิ่งที่ดีคืออะไรสิ่งที่คุณคาดหวังคืออะไรแล้วตอนนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันคืออะไร
อืม
ให้มัน specific ว่าให้คนเห็นด้วยตรงกันว่าเป้ามันเป็นอย่างนี้และเขายังทำไม่ได้ให้มัน specific อะแล้วก็พยายามใช้ความรู้สึกตัวเองในการใช้พูดความรู้สึกตัวเองได้แต่อย่าไปว่าเขาในเชิงเป็นตัวตนเขาว่าคุณขี้เกียจคุณอะไรเงี้ยให้อย่าไปพูด
อืม
judge คนอื่นว่าเขาเป็นคนยังไง
ค่ะ
พูดเรื่องตัวอย่าง action ที่เขาทำว่าอะไรที่ดีแล้วมันยังไม่เกิดขึ้นให้มันตรงกันก่อนเพราะฉะนั้นนี่คืออย่างแรกที่สุดก็คือว่าเขาเห็นอันนี้ตรงกัน
อืม
เมื่อเรา feedback อันนี้เสร็จปุ๊บเราจะ assume ว่าเขารู้ตัวแล้วว่ามันไม่ดีเพราะฉะนั้นถัดไปก็คือแล้วเขาอยากทำให้มันดีขึ้นไหม
ค่ะ อืม
มันมี2อันเขาอยากทำไหมการหนึ่งคือเขาทำได้ไหม
ค่ะ
สองอันนี้คนละเรื่อง
อืม
ทำไม่ได้ train
ค่ะ
ใช่ป่ะอันนี้คือใจดี
อืม
เฮ้ยคือจ้างมานะอ้าวทำงานไม่ได้
เรามา train กันหน่อยหา
เดี๋ยว train หน่อย
mentor
จะให้ใคร train เรา train เองให้คนเก่งในทีมมันมา train
ค่ะ
หรือส่งไป train ข้างนอกแล้วแต่ train แล้วต้องเก่งขึ้น
อืม
ไม่เก่งขึ้นไม่ได้ เฮ้ยไม่เก่งขึ้นเกิดอะไรขึ้นตัดเงินเดือน
เรามาคุยกันใหม่
incentive ที่เป็นให้แครอทไปแล้วถ้าทำได้ได้อะไร
ค่ะ
ทำไม่ได้ได้อะไรอันนี้แต่กี้พูดอันแรกก่อนว่าทำไม่ได้ก็ไป train ให้มันทำได้ก็จบ
ค่ะ
ไม่อยากทำนี่คนละเรื่องทำได้แต่ไม่อยากทำเฮ้ยทำไมไม่อยากทำล่ะเกิดอะไรขึ้น
ทำไง ไม่อยากทำ
ไม่มี incentive หรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าทำได้ก็งานมันเยอะมาก ทำได้ก็ไม่เห็นได้อะไรขึ้นมา ไม่เห็นได้อะไรมากกว่าเดิม คุณให้อะไรเขามากกว่าเดิมได้ไหม make sense ไหมหรือว่ามันอีกแบบนึงเขาเรียก
อืม
positive incentive อีกแบบนึง เฮ้ย ก็จ้างคุณมามันรวมอยู่ใน scope งานเนี้ยคุณจะพูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะถ้าทำไม่ได้ก็
อืม
คุณก็ไม่มีโบนัส
อืม
ก็คือเขาไม่ได้อยากทำ
ค่ะ
เราทำให้เขาอยากทำทำยังไง ก็อยากทำมีทั้งแบบให้ positive กับ negative
อืม
จริงหลักการมีแค่นี้ ที่เหลือคือไปทำ
ค่ะก็ต้องไปลองเนาะ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วการพูดมันเป็นทักษะ การมองตามพนักงาน การทำให้เขารู้สึกว่าเราแคร์เขามันเป็นทักษะ
อืม
ฝึกทั้งชีวิต แต่หลักการมีแค่นี้
ค่ะ
เลิกดู YouTube แล้วไปต้องไปลองคุยละเออจริงๆก็แต่ว่าต้อง
ลองเลย
feedback กับอันนี้ต้องแยกกัน คุณควรให้เขารู้ตัวก่อน เพราะว่าบางทีลูกน้องก็ยังงงๆว่าเราทำอะไรผิด เดี๋ยวจะแก้ไขยาก ควรจะให้ feedback ก่อนเราค่อยค่อยพูดเรื่อง development
ทีนี้ถ้าถอยกลับไปนิดนึงค่ะพี่ต้องคืออันนี้เราตอบกันเรื่องเลือกเขาเข้ามาแล้วเนาะ
อืมอืม
มีคนส่งเข้ามาเยอะมากว่าแบบเลือกพนักงานมาแล้วไม่ตรงปกกับตอนสัมภาษณ์เลยนู่นนี่นั่นก็จะกลับไปที่เรื่องเลือกคนพี่ต้องพอมีแบบวิธีการในการเลือกคนหรือดูคนในตอนสัมภาษณ์และรับเข้ามาทำงานไหมคะ
อืมอืมอืม โอเค ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า การเลือกคนผิดเนี่ยก็เป็น cost ขององค์กรละกันนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีหลักการก็คือก็ควรให้เขาได้ลองทำงานจริงๆอ่ะ
อืม ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่ได้พูดถึง probation เพราะฉะนั้น probation เลยสำคัญมาก
ค่ะ
การที่คุณมีพนักงานคุณมาทำงานกับคุณ 3 เดือนแล้ว แล้วคุณยังปล่อยให้เขาผ่านโปรแล้วมารู้ทีหลังเนี่ยความผิดคุณไม่ใช่ความผิดพนักงานอันนี้อย่างแรกก่อน
อืมอืม ค่ะ
probation เป็น period ที่สำคัญมาก ดีทั้งกับเขาและเรา เพราะว่าถ้ามันไม่ match เขาก็จะไปทำอย่างอื่นใช่ไหม อันนี้คืออย่างแรกเพราะฉะนั้นแต่ว่าถ้าบอกว่า probation ไม่ได้ การเลือกคนอ่ะก็ควรจะเป็นการให้ assignment ที่จริงจัง
ค่ะ ตั้งแต่ตอนก่อนรับเลย
ถูกต้องการ recruit มันไม่ได้มานั่งว่าเออคุณเก่งยังไงให้เขาเล่าเล่าแล้วไม่มีหลักฐาน อันนี้มันแบบ old school new school คือทำงาน
อืม
มีให้ assignment แต่หลาย ๆ งานมันทำได้แล้วอ่ะโดยเฉพาะถ้าเป็นพวก coding มันต้องทำอย่างเงี้ย
อืม
ก็ให้งานไปทำอ่ะเดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งมาคุยกัน ถ้างานมันสำคัญพอคุณต้องรีวิวเรื่องเหล่านั้น เรื่องพวกนี้จะสังเกตว่าไม่เกี่ยว
อืม
HR
อืม
เกี่ยวกับคนในทีมนั้นนะคุณอยากได้คนเก่ง คุณต้องให้เวลากับการเลือกคน
ค่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากแล้วก็ถ้าพูดถึงต่างประเทศเขาซีเรียสเรื่องนี้มากว่า recruiting นี่คือ activity ที่สำคัญที่สุด แต่มันไม่ใช่ activity ของ HR มันเป็น activity ของทั้งทีมนั้นน่ะ
ค่ะ
ว่าอยากได้คนเก่งมาร่วมทีมใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเราต้อง evaluate คนนี้ด้วยกัน
อืม
ใช่ป่ะหรือคุณมั่นใจให้หัวหน้า evaluate ไหมจริงๆมันไม่น่าจะมั่นใจนะ คุณอยากมีส่วนไหมทุกคนจะบอกอยากมีส่วนในการเลือกน้องเลือกพนักงานที่มาเป็นเพื่อนถูกป่ะแต่ไม่ให้เวลา
อืม อืม
ไม่ได้ คุณต้องเอาแล้วก็ต้องหัวหน้าก็บอกว่างาน recruiting เป็นส่วนหนึ่งของงานของทีม ก็ต้องบอกเขาชัดเจน แล้วก็เข้าใจว่าเวลาส่วนหนึ่งของแต่ละคนมันจะถูกเอาไปใช้ในการสัมภาษณ์คน
ค่ะ
ก็หัวหน้าก็ต้อง aware เรื่องนั้น แต่ว่าเรื่องนี้มันก็จะช่วยในการไม่เลือกคนผิด แต่บางคนบอกให้
อืม
HR สัมภาษณ์มาบอกเฮ้ยคุณปล่อยงั้นได้ไงเพราะ HR จะไปรู้งานคุณเยอะสุดได้ไงเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องเทคนิค
อืม อ๋อเข้าใจ
มันเป็นเรื่องทัศนคติ
อืม
ว่าคุณให้เวลากับมันจริงหรือเปล่าล่ะตอนเลือกคนแหมตอนไล่ออกนี่เครียดตายเลยแต่ตอนเลือกคนนี่ง่ายมากเลย
อืม
ไม่ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เราก็ควรจะ invest เวลากับเรื่อง recruiting ให้เยอะแล้วก็ให้เน้นเรื่องงานจริงๆมากกว่าแค่ว่าให้เขาพูดว่าเขาทำอะไรเขาเป็นคนยังไงและอันหนึ่งที่ช่วยเสมอคือ reference check ก็ถ้ามีเวลาเนี่ยให้เวลามันเฮ้ยมีใครรู้จักคนนี้ไหมเพื่อนเขาเป็นไงไปถามเลยลูกน้องเก่าเขาเป็นยังไง
ค่ะ อืม ก็ไปถาม ค่ะ
หัวหน้าเก่าเขาบอกว่ามีความเห็นไงคนคนนี้บ้าง อันนั้น work สุด
อืม
ไม่มีใครโกหกหรอกตรงนั้นน่ะ
<laughs> ก็คือไปถามว่าทำงานที่นั่น
ถูกป่ะ
work ไหมก่อนหน้านี้เป็นยังไง
ถูกต้อง ถูกต้องและให้ดีก็ถามคนนั้นด้วยแล้วดูว่ามันตอบตรงกันเปล่า
ค่ะ
มันก็หมายความว่าคนคนนี้ มีทัศนคติแบบหนึ่งแต่ว่าคนที่ทำงานร่วมกันกับเขาคิดอีกแบบหนึ่งเฮ้ย mismatch ว่ะ
อืม
แสดงว่าคนคนนี้มันแปลกๆนะอย่างเงี้ยเห็นป่ะก็ถามเอาข้อมูลมาให้ได้เยอะที่สุด
ค่ะ อืมงั้นพี่ต้องพอแชร์ของพี่ต้องได้ไหมคะว่าปกติรับพนักงานเนี่ยเลือกคนเนี่ยเรามีแบบกี่เลเวลในการสัมภาษณ์ให้ assignment แล้วเมื่อไหร่เราถึงจะแบบเช็ค refer จากคนอื่น
เช็ค refer นี่มันต้องเช็คตลอดอยู่แล้วโดยเฉพาะตำแหน่งสำคัญเนาะต้องพยายามแล้วก็จริงๆมัน
อืม ค่ะ
refer ตั้งแต่การเข้ามาแล้วแหละถ้าอย่างแรกก่อนอันนี้ทฤษฎีแล้วมันใช่อยู่แล้ว
อืม
referral ดีที่สุด
ค่ะก็คือบอกต่อมา
referral ดีที่สุด บอกต่อมาจากพนักงานเราให้สมมติว่าเรามีพนักงานที่ดี
ค่ะ
พนักงานที่ดีของเราบอกว่าพี่ครับมีคนนี้ดี
อืม
ถ้าเข้ามาผมว่าเขาเหมาะกับทีมเราอันนี้คือดีที่สุด
อืม
เพราะว่าพนักงานที่ดีเขารู้ว่าเขาอยากทำงานกับใคร
อืม
ต้องให้สมมติเป็นพนักงานที่ดีก่อนนะ ทีเนี้ยส่วนใหญ่อันเนี้ยจะไม่ยากเขาว่าเข้ามาปุ๊บก็ assess น้องก็ assess กันเองว่าทำงานได้นู่นนี่นั่น แล้วก็เราก็คุยเรื่องทัศนคติเรื่อง culture team เนี่ยก็ถามเรื่องบางทีถ้าทีมมันไม่ใหญ่มากพี่พยายามทำไม่ทำตัว
อืม
bottleneck
ค่ะ
คือประสบการณ์ตอนนี้มันไม่ได้จะต้องมาสัมภาษณ์ทุกคนละแต่ referral ยังเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
อืม
ใน มันดีเพราะอะไรเพราะมันใช้เวลาน้อย
ค่ะ
success rate มันสูงถ้าคุณไปใช้เว็บไซต์ทั่วไป randomly ย้ำอีกที HR randomly ส่งมาจากไหนก็ไม่รู้ผิดภูเสียเวลา
เจอคนเยอะ อืม
เวลาทำงานเนี่ยมีค่าเอามา recruiting เนี่ยถ้า success rate ต่ำ something is wrong ใน process
อืม
ต้องพยายามทำให้ success rate มันสูง
ค่ะ
ก็เล่าให้ฟังว่าสำหรับพี่คือเรื่องงานส่วนใหญ่ให้ทีมสัมภาษณ์เราอะจะสัมภาษณ์ตอนสุดท้ายเรื่อง
อืม
goal ของเขาว่ามันอะไรเปล่าทัศนคติบางอย่างว่าเฮ้ยเขาเจอได้หรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่ให้ทีมคนเลือก ชงขึ้นมาจะดี
ก็ HR ทีมแล้วก็หัวหน้าเนาะแล้วก็ระหว่างทางก็มีการเช็ค refer ต่างๆตลอด
แต่นี่มันต้องจบตั้งแต่ทีมงานแล้วแหละก็คือให้
อืม
assignment
อืมให้ assignment คิดว่าคุณเมย์สามารถลองไปปรับต่อได้นะว่าจะทำยังไงกับของตัวเองค่ะคำถามถัดมาค่ะคุณรุตส่งเข้ามาเขาบอกว่าเขาเป็นทีมบริหารระดับกลางอยากจะขอคำแนะนำว่าเราจะจัดการกับ
ใช่
low performer ยังไงทั้งในมุมที่ boost เขาให้พยายามอยากพัฒนาตัวเองขึ้นอันนี้น่าจะคล้ายๆกับข้อเมื่อกี้เนาะแล้วเขาบอกว่าในมุมทีมด้วยว่าเราจะทำยังไงให้ทีมที่ทำงานด้วยกันเนี่ยช่วยๆคนนี้หน่อยแล้วก็ไม่เบื่อกับน้องคนนี้มากเกินไป
เช่นเดียวกันต้องกลับมาที่ goal ว่า ตะกี้เนี่ยมันเหมือนกับพอเราจะพูดว่าให้ทีมช่วยๆกันหน่อยอ่ะ
อืม
อันนั้นไม่ใช่ goal
ค่ะ
goal จริงๆคือทำไงให้คนคนนี้เขาได้ทำงานได้ใช่ป่ะเพราะฉะนั้น
อืม
เอาทำงานได้แยกกันก่อนทำงานได้ก็คือก็ต้อง
ค่ะ
train เขา
อืมกลับไปที่ feedback แล้วก็
คุณต้องให้เวลา
train เนาะ
กลับไปที่ feedback แล้วก็ train แล้วก็คุณก็ต้องมี threshold ว่าเฮ้ยมันพัฒนาได้เปล่า
อืม
เรื่องนี้ไม่ได้มีเทคนิคอะไรคุณต้องให้เวลา
ค่ะ อืม
ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นสุดท้ายก็แยกทางแต่ว่าใช่คุณเลือกเข้ามาคุณไม่ควรจะแบบไม่ลงทุนกับเขาคุณก็ควรจะไป train เขาหรือว่าให้ incentive บางอย่างกับเขา
ค่ะ
ใช่ไหมถ้าทำได้ได้อะไรทำไม่ได้จะเสียอะไรมันก็ basic อย่างเงี้ยมนุษย์มันก็เป็นอย่างเงี้ย
ค่ะ
มัวแต่พูดแต่ไม่มี incentive บางทีมันก็ไม่เกิดใช่ป่ะเพราะฉะนั้นสำคัญก็คือช่วย
อืม
train เขาแล้วก็ พูดถึงเรื่อง incentive ว่าเฮ้ยมันควรจะใช้
อืม
positive หรือ negative อันนี้ก็เป็นเรื่อง basic ที่ต้องทำอยู่แล้ว
ค่ะ
ส่วนเรื่องว่าจะทำให้พนักงานคนอื่นโอเคไงเขาต้องบอกไว้ก่อนไม่ใช่หน้าที่พนักงานต้องมาโอเคคน low performer นั่นคือสิ่งที่คุณไม่ควรตั้งเป็น
อืม
goal
ค่ะ
goal ก็คือคุณควรจะทำถ้าพนักงานโอเคกับ low performer องค์กรคุณมีปัญหาแน่นอน
เออ <laughs> อาจจะมีปัญหา
เพราะอย่างแรกก่อน คุณต้องรีบทำให้พนักงานคนนี้เก่งขึ้นให้เร็วที่สุด
ค่ะ
คุณอาจจะต้อง involve ช่วงแรกคนที่เก่งเข้ามาช่วยทำนั้นไม่คนเก่งต้องเข้ามาช่วยอ๋อ
เขาก็ต้องมี incentive บางอย่างของเขาใช่ไหม
เพราะว่าคนเขาต้องมี incentive ของเขาทำไมเขามาช่วยอ๋อเพราะว่าคุณเก่งไงคุณเก่งงานแล้วตอนนี้ผมอยากให้คุณลองมา train นะแล้วคุณอาจจะได้โปรโมทเห็นปะมันลิงก์กันเพราะนั้น
ค่ะ
คุณทำเองไม่ได้คุณไม่ได้ใช้คนนั้นมาช่วยคนนี้ด้วยแบบรักกันไม่ใช่เฮ้ย incentive อะไรทำให้คนเก่งมาช่วยคนนี้ให้เกิดขึ้นได้แล้วก็อ๋อถ้าคุณมาช่วยคุณก็อาจจะได้
ค่ะ อืม
incentive อื่นเพราะฉะนั้น มันทุกคนมันไม่ได้มีหน้าที่มาช่วยกันแบบโดยแบบไม่มีเหตุผลน่ะอันนั้นคือเราต้องพูดเริ่มต้นกันก่อนว่านี่คือมนุษย์ทั่วไปก่อนทีนี้ที่เหลือมันจะรักกันเป็นสนิทกันอันนั้นมันอีกเรื่องนึง
ค่ะ ค่ะ
แต่อย่า take it for granted ว่านั่นเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นอยู่ดีก็เกิดเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องที่คนที่ high performer จะต้องมาโอเคคน low performer และเขาไม่ควรจะโอเคด้วยแต่เขาควรจะ involve มาช่วยไหม
อืม
เขาควรแต่เขาต้องได้อะไรกลับไปไม่งั้น
อืม
as a team มัน deliver งานไม่ได้ใช่ไหมมันเหมือนอย่างที่เขาบอกอ่ะนี่พูดบ่อยเหมือนทีมฟุตบอลน่ะใช่ไหม
อืม
Netflix บอกเหมือนทีมฟุตบอล
ค่ะ
ถ้าทุกคนบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรก็อยู่ไปแหละlow performer อย่างเงี้ยไม่ได้
อืม
เขาไม่ควรจะโอเคเขาควรจะ put pressure on หัวหน้า และไอหัวหน้าเนี่ยแหละต้องเป็นคนจัดการเอ้ย train แล้ว train แล้ว train อีก train มา3ปีแล้วก็ไม่ work จริงๆคนนี้ไม่ work สุดแม่งคือหัวหน้าละทั้งนั้น
จริง
เพราะฉะนั้นองค์กรนี้ก็ต้อง involve HR ละเพราะหัวหน้าบางคนเขาก็ไม่รู้ว่ามันมีเครื่องมืออะไรกลัวจังเลยเดี๋ยวพูดไปแล้วมันจะยังไง
ค่ะ
PIP โปรแกรมก็มีใช่ป่ะจริงจังพูดให้มันจริงจังบางทีลูกน้องไม่รู้เราจริงจัง
อืม
เข้าเลย PIP โปรแกรม improvement plan ที่แบบเฮ้ย HR ต้องมา involve นะมีหลักฐานนู่นนี่นั่นเฮ้ยจริงจังดีขึ้นเลยทันทีประสบการณ์พี่ก็มีบางคนแบบเขาไม่รู้เราจริงจังไงแต่ทีเนี้ยสิ่งที่น่ากลัวคือถ้าคุณปล่อยเวลาไปนาน
อืม
high performer กลายเป็น low performer เลย
อืม
เพราะเขารู้สึกว่าอ้าวทำเยอะไปก็ได้เท่าเดิมหัวหน้าไม่เห็นจะแคร์เลยหัวหน้าก็ไม่ได้สนใจทีม
Low performer ก็อยู่ได้นี่
low performer ก็อยู่ได้ เพราะฉะนั้นอย่าเริ่มต้นจากการบอกให้ high performer โอเคกับ low performer
ค่ะ
เขาควรจะ put pressure on หัวหน้าแต่ให้เขามา
อืม
involve ได้ดี
อืม โอเคแปลว่าหลักๆมันควรอยู่ที่คนคนนั้นแล้วเราจะทำยังไงให้คนคนนั้นดีขึ้นแต่ไม่ใช่มาแบบให้ทั้งทีมโอเคกับสิ่งนี้ทั้งหมด
ใช่ใช่ใช่
อืม และทีนี้ถ้าย้อนกลับไปนิดนึงค่ะพี่ตองเรื่อง low performer ที่บอกมาเมื่อกี้ถ้าเราแบบ train แล้วทำยังไงมันก็ไม่ work ขึ้นอะแล้ว เรารู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ได้เหมาะกับองค์กรนี้ เราสามารถทำยังไงได้บ้าง หรือมีวิธีคิดในการจัดการกับสิ่งนี้ยังไงบ้างไหมคะพี่ต้อง
คือพี่กำลังพูดเรื่องเอาคนออกถูกป่ะคือต้องบอกก่อนนะว่าหัวหน้าคนหนึ่งเนี่ยเวลามีลูกน้องที่แบบไม่มีอะแล้วต้องเอาเขาออกเนี่ยให้เข้าใจว่าหัวหน้าความผิดคุณก่อนอย่างแรกเพราะว่าเวลาคุณคิดอย่างเงี้ยคุณจะมี respect ว่าเราเลือกคนมาผิดกับงานมันเป็นความผิดของการ recruit คุณต้องกลับไปดูเรื่อง recruiting เลย นั่นคือเรื่องภาพใหญ่ทีนี้เวลาคุณมีทัศนคติแบบนี้คุณจะเริ่ม action with สิ่งแรกที่สำคัญที่สุดในการที่เราจะให้ใครออกคือ respect คุณต้องเคารพเขาว่า เขาอาจจะอยู่ที่อื่นแล้วดีกว่านี้แต่อยู่กับเราแล้วเขาไม่ดี เพราะฉะนั้นคุณต้อง accept ก่อนว่ามันอาจจะเป็นเรื่องงานที่ไม่ match กันหรือเปล่าเรื่องนู่นนี่นั่นซึ่งเรื่องนี้คิดว่าต้อง respect ว่าไม่ใช่ไปว่าว่าเขาไม่ดีนี่คือทัศนคติที่ถ้าคุณมีอย่างเงี้ย action คุณจะออกมาอะไรกับสิ่งนี้อันนี้คือหลักการแรกคือมี respect อย่างที่2เนี่ยอันนี้จริงๆคิดว่ามีหนังสือบางเล่มพูดถึงแล้วพี่คิดว่าใช่นะเป็นเรื่องมนุษย์ no surprise คือแบบ ชมเข้ามาตลอดเลยไม่เคยให้ feedback เลยแล้วอยู่ดีบอกเอ้ยวันนี้คุณออกนะคุณไม่ดี
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ซึ่งพนักงานส่วนใหญ่ มือใหม่หัวหน้ามือใหม่ก็จะบอกแต่บอกแล้วนะครับแต่บอกแล้วลูกน้องไม่ get ลูกน้องไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองทำงานไม่ดีหัวหน้าก็บอกแต่บอกแล้วนะครับ ลูกน้องพี่ที่เป็น middle management ทุกคนบอกหมดแต่ลูกน้องไม่รู้ว่าเอ้ยมันไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอคุณไม่ได้ให้ feedback คุณไม่ได้ train กันให้ feedback ที่ specific มาทำให้ลูกน้องเซอร์ไพรส์อันนี้ไม่แฟร์เราต้องให้โอกาสเขาในการพัฒนาตัวเอง โอกาสนั้นต้องมาพร้อม consequence ที่ชัดเจนว่าหลายครั้งบอกเดี๋ยวให้เวลาเพิ่มนะ แต่ทำไม่ได้แล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาหลายทีแล้วทำไมครั้งนี้มันเกิดขึ้นน่ะ แสดงว่าคุณไม่ได้พูดชัดเจนว่าถ้าทำอันนี้ไม่ได้มันจะเกิดอะไรขึ้น หัวหน้าไม่กล้าพูดส่วนใหญ่โยนให้ HR พูด เพราะฉะนั้น no surprise ก็คือนี่คือสิ่งที่ผมคาดหวัง รอบนี้ถ้าทำไม่ได้เนี่ยอาจจะต้องพิจารณาเข้าโปรแกรมอะไรอย่างนี้นะทีนี้มันจะคุยกันจริงจังเพราะหลายๆครั้งที่ลูกน้องไม่คุยจริงจังหรือไม่ปรับตัวเพราะเขาคิดว่าเราไม่จริงจัง
ไม่รู้ว่าผลเสียจะเป็นยังไง
ถูกต้องเพราะฉะนั้นการเซอร์ไพรส์ตอนท้ายว่าหุ้ย มันไม่ดีขนาดนี้หรอพี่ไม่เห็นเคยบอกผมเลยผมก็นึกว่ามันกลางๆ อันนั้นไม่แฟร์ลูกน้องควรจะรู้เพราะฉะนั้นการสื่อสาร no surprise พี่ว่าเป็นสิ่งสำคัญแล้วหลายๆคนเนี่ยพอเขารู้เราจริงจังเขาจะเริ่มคิดแล้วว่าเขาเหมาะหรือเปล่า เขาอาจจะขยับขยายไปหางานบางทีมันจะ smooth as แบบนั้นเลยด้วยซ้ำว่าเราพูดจนเขารู้สึกว่า เขา give up พอเขา give up ไม่ได้ผิดแต่เขามีเวลาไปหางาน อย่างเงี้ยผมว่ามันก็จะได้ประโยชน์ทั้งสองฝั่ง คือให้เห็นภาพจริงว่างานจริงมันความคาดหวังเป็นอย่างนี้แล้วคุณทำได้แบบเนี้ย timing คุณเหลืออยู่เท่านี้ คุณจะยังไง with respect
ค่ะสำคัญมากพี่ต้องดูเน้นเขา respect มากๆ
แน่นอนคือพนักงานเข้ามาแล้วทำงานไม่ได้อย่างที่คิดคุณผิดคุณเลือกเขาเข้ามาเขาเสียเวลาองค์กรเสียเวลาจ่ายเงินเดือนเขาไปแล้ว as หัวหน้านี่คือ performance ที่ไม่ดีของคุณ
แล้วมีคนถามเข้ามาเยอะเหมือนกันพี่ต้องเรื่อง exit interview พี่ต้องพอแชร์เรื่องนี้เพิ่มเติมได้ไหมคะว่ามันจำเป็นไหมแล้วมันสำคัญยังไงในองค์กร
อ๋อ exit interview จำเป็นอยู่แล้วครับก็คือเราคนที่จะออกเนี่ยเขาก็จะให้ feedback ที่ค่อนข้างตรงที่เมื่อก่อนเวลามันมี power เขาก็ให้ไม่ตรงทีนี้จะให้เขาคุยกับ HR หรือให้คุยกับเราก็แล้วแต่ว่า สิ่งที่เราอยากได้จาก exit interview คือความจริง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เขาไปคุยแล้วเราจะได้ความจริงให้เขาไปคุยกับคนคนนั้นแต่หลายๆครั้งไม่ใช่หัวหน้า
อืม
exit interview ต้องการความจริง ส่วนใหญ่
อืม
HR ก็ควรจะเป็นคนที่ได้สิ่งเหล่านั้น แล้วก็เอากลับมาบอกหัวหน้าว่านี่คือสิ่งที่เขาพูด
อืม
ซึ่งก็ต้องแยก emotion กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะ ไม่ได้ว่าเราจะ take action ทุกอย่าง แต่เรื่องพวกนี้ก็ต้องรับ
ค่ะ
feedback ก็รับมาหมดแล้วก็มากรอง
มาที่คำถามสุดท้ายค่ะ คุณกระต่ายส่งคำถามเข้ามา เขาบอกว่าเขาเนี่ยทำงานเกี่ยวกับอสังหาค่ะ
อือฮึ
ในทีมเนี่ย mood ค่อนข้างทำงานไปเรื่อยๆ เพราะงานส่วนมากเนี่ยก็มีแบบแผนมีแนวทางที่เคยทำกันมาอยู่แล้วแต่มีคนใหม่เข้ามาจอยทีม
อืม
เป็นคนที่เก่งแล้วก็ active มีไอเดียใหม่ๆมาเสนอตลอดเลย คำถามคือเราจะทำยังไงให้ trait ของคนเก่งๆไอเดียดีๆอย่างนี้เนี่ยส่งไปที่คนอื่นๆในทีมหรือองค์กรได้บ้างไหมคะ
ได้ครับก็ขึ้นกับหัวหน้า
อืม
ก็หัวหน้าก็ต้องบอกทีมชัดเจนว่าอะไรคือสิ่งที่คาดหวัง
อืม
พฤติกรรมอะไรคือสิ่งที่คาดหวัง มันทำได้หลายแบบนะเช่นเฮ้ยพฤติกรรมแบบนี้ดีเราอยากให้ทุกคนเป็นแบบนี้แต่ส่วนใหญ่พูดอย่างนี้มันไม่เปลี่ยนหรอกใช่ป่ะ
อืม อืมจบ
หนึ่งต้อง take action ให้ reward คนนั้น
อืม
ถ้าเขาทำอย่างนี้ได้เอา reward ไป
โปรเจกต์นี้ work เอา reward ไป
คนอื่นก็จะเริ่มอยากได้บ้าง
อืม
ฮะคนเราไม่ได้พูดอย่างเดียวคุณต้องให้
อืม
แต่จริงๆมันก็ให้มันก็เป็น cost เนอะจริงๆที่เหลือมันก็จะเป็นเรื่อง ทางทีมนี้ยังแบบทำงานกลางๆใช่ไหมให้เป้าเพิ่ม
อืม
ดูว่ามันเป็นไง
push a goal เลย
ก็ push goal ได้ถ้าทำได้เพิ่มแต่ว่าเฮ้ย I raise the bar
อืม
ก็ทำได้เหมือนกันเพราะคนบางคนที่บอกว่าทำงานเฉยๆเรื่อยๆก็แสดงว่าหัวหน้า ทำได้เพิ่มนี่แต่หัวหน้าไม่ทำแสดงว่าอยู่เป้ามันต่ำไป
อืม อืม
ให้เป้าเพิ่มถ้าให้เป้าเพิ่มได้อะไรเพิ่มแล้วเขาได้อะไรก็ต้องมี incentive เพราะมันไม่ได้ลิงก์กับคนคนนี้ทีเดียว
อืม
ทำไมคนพวกนี้เขาถึงทำงานอยู่เฉยๆได้เฮ้ยแล้วงั้นมันเป็นคนเก่งอยากอยู่อย่างนั้นหรอคนเก่งไม่ได้อยากอยู่อย่างนั้นคุณจะไม่ได้คนเก่งนะคุณได้ deadwood อยากทำงานให้ดีขึ้นอยากพัฒนาตัวเองอยากเงินเดือนเพิ่มอยากจะได้
อืม ค่ะ อืม
authority เพิ่มเซตเป้าให้มัน
อืม
ท้าทายคนกลุ่มนั้นถ้าเป็นคนที่ถูกต้องเขาก็จะอยากขึ้นมาเองแต่ดีถ้ามี catalyst เข้ามาเรียก catalyst แล้วกันก็ให้ทำให้ดูว่าถ้าทำได้แบบนี้ให้โต
อืม
ที่เหลือไม่อยากโตไม่ผิดนะแต่นี้คุณอยู่อีก
อืม
bucket หนึ่ง
ค่ะ
ก็พูดให้ชัดว่าและ take action ให้ชัดว่า อะไรคือพฤติกรรมที่ถูกต้องคุณก็ให้ reward กับสิ่งนั้น
อืม
อะไรคือพฤติกรรมที่เรารู้สึกว่ามันยังไม่โอเคเราก็ไม่ต้องให้ reward กับสิ่งนั้นเดี๋ยวคนมันจะเลือกทางมันเอง
ค่ะ ก็สื่อสารแล้วก็ take action เนาะบอก
ถูก
goal ให้ goal ไปแล้วก็ให้ incentive
ใช่
อันนี้ก็เป็นคำถามทั้งหมดของวันนี้ค่ะพี่ต้องพอมีคำแนะนำเพิ่มเติมไหมในการเรื่อง manage คนเลือกคนเมื่อกี้ที่เล่ามาทั้งหมด
จริงๆเรื่องบริหารคนมันคุยได้ทั้งแบบทั้งชีวิตเลยนะแต่จริงๆอ่ะ
อืม
cycle ของการบริหารคน HR เนี่ยมันก็คือเลือกคน
อืม
พัฒนาคน แล้วก็สุดท้ายก็ บริหารจัดการ performance แล้วก็อาจจะพูดถึงเรื่องการเอาคนที่ถูกต้องอยู่คนที่ไม่ถูกออกอะไรเงี้ย ผมว่า cycle มันเป็นอย่างนี้แล้วกันนะหลักการแต่ว่าสำคัญอันนี้อาจจะดูธรรมะนิดนึงนะคือเป็นหัวหน้าเนี่ยตะกี้ที่พูดมาทั้งหมดหลายเรื่องเนี่ย
ค่ะ
คือคุณต้องมีสิ่งหนึ่งคือเมตตานะ
เมตตา
คือใช้คำนี้เลยเพราะว่า
skill set ใหม่
ก็คือคำว่าหวังดีใช่ป่ะมันก็คือการแคร์พนักงานแหละคือถ้าหัวหน้าคุณตะกี้ที่พูดทั้งหมดอ่ะคุณแคร์ให้เขาดีขึ้นให้เขาได้ทำงานที่
ค่ะ อืม
challenge ขึ้นหรือคุณแคร์ว่าเขาอยู่ที่นี่
ค่ะ
เขาไม่ work อ่ะคุณมีความรู้สึกนั้นอ่ะมันจะออกมาเองตอนที่คุณสื่อสาร
อืม
แต่ถ้าคุณไม่ได้มี ความหวังดีให้กับลูกน้องของคุณเองอ่ะมันก็จะสื่อสารออกมาคุณแบบเห็นเขาเป็นเครื่องมืออ่ะ
อืม
ผมว่าเรื่องนี้ไม่ได้คือจริงๆแล้วหัวหน้าเนี่ยคุณเลือกเขาเข้ามาคุณควรจะคาดหวังแคร์เขาแคร์อาชีพเขาแคร์งานของเขาอย่างที่บอกอะทำให้เขารักงานไม่ได้รักเราอะอันนี้คือสำคัญ
ค่ะ
แล้วเรื่องนี้มันก็จะเป็นเรื่องที่เมื่อเราแคร์เขาแล้วอะ สิ่งที่เราสื่อสารทุกอย่างอะผมไม่เชื่อว่าพนักงานจะรู้สึกได้
อืม
หลายๆครั้งเราชอบหาเทคนิคเทคนิคมันยิ่งทำให้คุณไม่เป็นมนุษย์นะคุณ work กับมนุษย์อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้แบบ
ค่ะ อืม
content แบบที่บอกว่าเฮ้ย4ข้อ8ข้อ5เทคนิคอย่างเงี้ย
ค่ะ
ใช้ได้ฟังได้แต่มันเป็นทักษะอยู่ดีอะคุณก็ต้องเอาไปปรับให้มันมีเมตตาอยู่ในนั้นให้มันมีความแคร์อยู่ในนั้น
อืม
แล้วพนักงานจะเป็นคนจัดคุณเองว่าเป็นยังไงไม่ใช่ว่าคุณทำเทคนิคพวกนั้นแล้วมันจะ
อืม
work เพราะพนักงานแต่คนก็ไม่เหมือนกันนั้นการ
อืม
get feedback ว่าพนักงานคิดไงคุณยังมีความสำคัญเรื่องนี้ก็เลยคิดว่าอยากจะฝากไว้ว่าเทคนิคไม่ได้สำคัญเท่ากับความจริงใจ ไม่ได้สำคัญเท่ากับความที่คุณแคร์พนักงานคุณผู้บริหารคนที่ผมเคารพเขาบอกว่าอีเวนต์พนักงานออกอ่ะเขายังรักเราเลยเขายังรักองค์กรเลยว่าเฮ้ย
ค่ะ อืม
เขายังรู้สึกว่าเฮ้ย แม่งเราได้โอกาสนี้แต่เราทำไม่ได้ว่ะเดี๋ยวเราค่อยกลับมาสมัครใหม่เว้ยเขาออกไปเฮ้ยองค์กรนี้ดี
อืม ค่ะ
เราออกมาตอนนั้นเราไม่เหมาะกับเราแต่ว่าแกเก่งแกเข้าไปเขายังกลับไป refer คนเก่งกลับมาให้เรานั่นคือภาพที่มันควรจะเป็น
และสำหรับใครนะคะที่อยากถามพี่ต้องอยากปรึกษาพี่ต้องนะคะก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้หรือว่าส่งคำถามเข้ามาผ่าน QR code ได้เลยนะคะและสุดท้ายนี้ก็ขออนุญาตฝากติดตามแปดบรรทัดครึ่งทุกช่องทางเลยเราพยายามสร้างคอนเทนต์ดีๆทำคอนเทนต์ดีๆออกมาเพื่อตอบโจทย์คนทำงานที่ไม่มีเวลาค่ะวันนี้พี่และพี่ต้องก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ